หมูกระทะจะเยียวยาทุกอย่างครับ ครั้งแรกบอกไม่หิว โอ้น่ากินจังเลย ยินดีต้อนรับสู่ Five Club ออกไปเที่ยวบ้างนะครับผมสำหรับ EP นี้ผมก็เดินทางไปที่บางแสนนะครับ เป็นทริปง่ายๆใกล้กรุงเทพนะครับ ก็ไม่มีอะไรมากครับผมไปหาแสงสีพักผ่อน ช่วงนี้อากาศร้อนนะครับ ก็ต้องไปทะเลครับ ความรู้สึกเป็นไงครับ
รถติดดี
ร้อน
ปวดหลัง ร้อน เหงื่อแตกเหงื่อแตน
ลาบหมุนไป ไกลสุดขอบฟ้า มอเตอร์ไซค์ หายลับลับคนไกล ใส่ยงเย็นเพชร สัมผัสเส้นทางเก่า ดาวยืดใจเรา เยี่ยมใหม่ทุกวัน เดินทางไม่หัวใจเสรี อยากจะชมด้านไม้แสนแก้วหุ่นนี้ ชีวิตมันสั้นต้องใช้ให้เต็มที่ ทุกเส้นทางที่เจอคือการเรียนรู้ Yeah. แสงแต่ทอตา ในวันเช้าสดใส ทางดาวมาชาติยิ่งไร ให้ใจเราตื่นตัว ชีไม่ทุกคน ยิ้มมักจะชวนโลก สำรวจบอกว่า เอาคอคำโซชะตา Ooh yeah ตัวทางไปด้วยใจเสรี ก็กันชมดาวไปสักจันนี้
ไหนพัดปะ
ชีวิตมันสั้นต้องใช้ให้เต็มที่
ลงก่อนดิ
ทุกเส้น
ร้านไหนมึง
ข้างหลัง
ฮะ
ข้างหลัง
ร้านที่อะไร
หันมาข้างหลังเลย
อ๋อมันก็เดินมาสิ
เก้าอี้ไม้
ปุ้ยเดินไปก่อน ถึงแล้วนะครับเป็นไงบ้างฮะ
ดีค่ะ <laughs> รถติดมากโอ๊ย
นี่กี่โมงกันเนี่ย
ไม่รู้กี่โมงละ พักกี่โมงละ
ตอนนี้ 3 ทุ่มเป๊ะพี่
เกือบ 3 ทุ่ม
อุ้ย3 ทุ่ม ออกมา5:40
พอผมเลยพี่ไม่ติดเลย
รถติดมาก
ติดมาก
มาถึงแล้วก็กินข้าวกันก่อนนะครับ ค่อยไปหาที่พัก นี่เป็นทริปแบบฉุกละหุนะครับปุบปับทัวร์ ไม่เคยกินเลยครับผมที่นี่ เก้าอี้ไม้อู้แล้ว99เลยเนี่ย ไม่รู้มีอะไรบ้าง อู้ถูกจัง
ได้พี่
อันนี้ก็มาเพิ่ม200
จ้ะ
หมูอร่อยไหมเนี่ย
รออยู่พี่ ลองดูลายอาหารดู
ก็ถือว่าเป็น100 โลที่เอาการเลยนะครับ รถติด ร้อนแล้วก็ จะพูดว่าไงอะครับ วันศุกร์ด้วยครับกว่าจะหลุดกรุงเทพมาได้นี่เป็นโหชั่วโมงครับ แต่ก็ถือทำเวลาได้ดีนะครับขับมา2 ชั่วโมงนิดๆครับ ก็โอเคครับกินข้าวกันดีกว่า
มันเริ่มอ่อน
หมูกระทะจะเยียวยาทุกอย่างครับ ครั้งแรกบอกไม่หิวตอนนี้เป็นไงครับ
มาได้กินแล้วหิวทันที อร่อยทันทีจ้า
อันนี้ครับเตยและแฟนของเขาครับผม
พี่พัชสวัสดีค่ะ
อันนี้น้องเขาเป็นคนถิ่นนะครับจะพาเราไปแอวกันนะครับ อย่าได้ feel แบบว่า ไม่แพงฟรีเลยมีไหม
ไม่มีตังค์
แหมสุดยอดสุดยอดก็หมูกระทะที่บางแสนนี่มีมากเลยนะครับหลายร้านแล้วครับผมส่วนใหญ่ก็ราคาใกล้ๆกันนะครับเพราะว่าติดมหาลัยม.บุรพานะครับ นอนไหนเนี่ยวันเนี้ย
ชื่ออะไรอะ Signature
The Signature
ไกลไหม
3.6 โล
3.6 โลจากตรงนี้
โอเค
The Signature Resort บางแสน
เลยของผมไม่หน่อยนึง
ได้ห้อง800ครับผม วันนี้ผมก็กระเป๋ามาใบเดียวนะครับ เพราะว่ามันสะดวก สบายดี เดี๋ยวไปดูห้องกันครับ นี่ครับผม800บอกให้หา500ได้800เฉยครับ
โอ้ยร้อน หัว
บรรยากาศก็โอเคนะ
อืม บรรยากาศสบายสบาย
โคกหมด
ฮะ
โอเคโอเค ไปกันครับไปหาอะไรเล่นๆแถวแถวหาดเนาะนัดน้องไว้น้องเตยน้องอาร์ตนะครับ ลองไปดูครับ โอเค
สกาล่า
ไหนวะ
ไปอีกนิดนึง กาย
โอ้บรรยากาศดีจังวะ
ฉันรักเธอ ฉันยังลืมเธอไม่ได้ และยังคงร้องไห้ทุกๆครั้งที่เห็นเธอ และน้ำตาที่ไหลรินออกมา
เดี๋ยวก็โทรอีก
เหมือนกันว่าทำไม่ชัด
เออาโทรมาพี่
งั้นก็ไม่ไป ใครจะไปรู้ออกมา จะไม่รู้ว่าทุกครั้งที่ผ่านไปอยู่ไหน ลืมเธอไม่ได้ ไม่มีทางจะ
เนี่ยโวด็อก เอาเตยไปไหน โอ้ อย่างนั้นเลยเหรอ จะนัดกันไปไหนคะ
เอ้ย คิดถึงเพลินจิตที่ภูเก็ตเลย
ที่มีอ่ะ
สีม่วงมันมีม่วงกับชมพูนะ
ม่วงไงเขาเอาม่วง
ไปไหนต่อพี่เหรอ
ที่มีไหม
อันไหนคือม่วงอ่ะอ้วน
ม่วงอะไรไม่รู้เรื่องไพ่หา
ม่วง
ม่วงล้วนๆอ่ะไม่
อันนี้ชมพู
เช็คเอาท์แล้วก็เดี๋ยวไปคาเฟ่กันต่อนะคะไป
อะไรโกปี
โกปี
ปีฮับเหรอ อ๋อแนวแบบ อาหาร ปาท่องโก๋กาแฟนะครับ ปวดตุย ต้องต่อคิวเนี่ย
เขาบอกให้นั่งรอคิวก่อน
คนเยอะ
โกปี้
พาไปชมครับ ดูก็ทำ ร้านน่านั่งจัง เลยนะ
โต๊ะชั้นบน
โอ้โห เฟี้ยวเว้ยเฟี้ยวเว้ย อ๋อแนวติ่มซำเหรอ
อืม
เลือกได้เลยตอนนี้เหรอ
ครับ
เลือกตอนนี้หรือเลือกตอนไหน
เลือกตอนนี้
โอเค
เรียกตอนนี้
เอาไข่เนี่ยฮะ
กินอะไร
ไข่แดงนะคะ
ไข่แดง โร้านนี้ดูดีจัง มีสองชั้นด้วยครับ ร้านดูดี ดูเหลา
โอเคครับ
โกปี้ครับ
ตรงนี้นะครับจะเป็นรายการเพิ่มเติมนะครับ จะมีเป็นติ่มซำพรีเมียมของทอดซาลาเปาอาหารเช้าเครื่องดื่มนะครับ
ครับ
กาแฟเราต้องมาสั่งที่โต๊ะนะครับ ติ่มซำสั่งข้างหน้านะครับ ขอซาลาเปากาแฟโบราณได้ไหม
เอาไหม
เอา
เย็นร้อน
ซาลาเปาลาวานะครับ ไม่มีดาวนะ
ดาวหนึ่งอุ้ย
อุ้ยเหี้ย
ทำไมมันฉีกอย่างนั้นอ่ะ
โอ้เห็นไหมล่ะบอกแล้วว่าให้ใช้
ลาวากระจุยเลย
ไปดูข้างในสิ
ข้างในเหมือนไอ้นี่ไง
อืม
ไข่เข้ม
ไข่แดง
เอามาโชว์สิ
มันเป็นไข่แดง
แต่เวลากินแล้วหกอ่ะ
ทำไมอ่ะ
หกเหมือนกัน มันลาวาจริงใช่ไหม
อ๋อ
กาแฟโกปี้ลองดิ
ลืมสั่งทอด
ขม
กาแฟกับช็อกโกแลตปนกัน
อ๋อ โอเค
อร่อยกลมกล่อมกำลังดีเลยแบบมีความขมนิดๆไม่ขมมากหอม ใจ
เอาลาวาทอด
น่ารักจังเลยอะมีชุดน้ำชาให้ด้วย
เนี่ยอร่อย เมื่อกี้ไม่เห็นทอดเลย
นี่ signature เขาครับผม
พี่ก็ต้องลุก
เท่าไหร่หมึกอันเนี้ย
79 บาท
มัน
79อ่ะ
ครับ
โอ้น่ากินจังเลยครับติ่มซำ
โอ้สั่งหากินเลยเนี่ย
ก็ถือว่าเป็นร้านกาแฟติ่มซำที่อร่อยนะครับ มื้อนี้ก็ฟาดไป800 บาทนะครับผม
ลองหมุนไป ไกลสุดขอบฟ้า มอเตอร์ไซค์